เมื่อผู้บริหารหุ้นคุณขี้โกงสวัสดีครับ ผมวินวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนครับ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ 2023 2024 เนี่ย ผมให้ชื่อว่าเป็นปีผีโผล่เลยนะครับ ทำไมถึงชื่อนี้ใช่ไหมครับ คือปีที่ผ่านๆมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ย มันมีบริษัทนะครับที่มีกลโกง มีบัญชีผิดพลาด แล้วก็โดนลงโทษจากตลาดหลักทรัพย์ ผู้บริหารบางคนเนี่ยก็ถูกเอาเข้าคุกนะครับ หรือว่าโดนดำเนินคดีอะไรต่างๆนานาทำให้หุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่เราเนี่ยอาจจะเล่นกัน หรือว่าเราอาจจะถือลงทุนกันเพื่อหวังว่าสักวันจะเป็นกำไรให้กับเราเนี่ยถูกเทขายร่วงระเนระนาดนะครับกันมานับหลายๆตัวเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งในณที่นี้นะครับผมจะไม่กล่าวถึงชื่อหุ้นว่ามีหุ้นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยถ้าติดตามข่าวเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นมันคือตรงนี้ครับ เหตุผลทั้งหมดสิ่งทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกลโกงอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สาเหตุหลักๆเลยมันก็คือการเกิดขึ้นจากตัวผู้บริหารใช่ไหมครับ คือผู้บริหารเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจอะไรต่างๆในทางด้านนโยบายเกี่ยวกับบริษัทนะครับผมผู้นำบริษัทก็จะตัดสินใจเอาเงินก้อนนี้ที่ระดมทุนมาได้ หรือว่าเงินก้อนนี้ที่มีรายได้มาจากการค้าขายของตัวเองเนี่ยเอาไปลงทุนในส่วนไหน ซึ่งถ้าเป็นบริษัททั่วไปมีผู้บริหารที่ดีเนี่ยก็แล้วไปครับ ก็เอาไปลงทุนในทางด้านการเติบโต หรือแม้กระทั่งการซื้อหุ้นคืนหรือว่าจ่ายปันผลให้กับเราผู้ถือหุ้นนะครับ แต่สำหรับผู้บริหารบางประเภทเนี่ยกลับเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาปรนเปรอตัวเองครับ อาจจะมาลงทุนในที่ดินของตัวเอง เอามายักยอกให้กับตัวเองนะครับผมซึ่งกลโกงเหล่านี้มันก็มีหลายๆต่างๆ นานามากมายครับ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับ ผมเลยอยากจะมาสรุปรวมวิธีคร่าวๆนะครับในการตรวจสอบดูผู้บริหารครับว่าปัจจัยในการวิเคราะห์ผู้บริหารนะที่เป็นเจ้าของบริษัทที่เราถือหุ้นอยู่เนี่ยมันควรจะดูอะไรตรงไหนไว้บ้างนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้นะผมก็นำมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม รวมกับบทความความรู้ต่างๆ บทสัมภาษณ์ต่างๆ ที่พี่ๆนักลงทุนแล้วก็พี่ๆเซียนหลายท่านเนี่ยได้แชร์แล้วก็แบ่งปันกันเอาไว้ เอามาเล่าให้ฟังให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจได้แบบโดยง่ายๆนะครับ ซึ่งผมก็บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดที่เราจะต้องดูนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ออกมาจากความเห็นของผมปนกันไปด้วยนะครับผมเอาละครับ ทีนี้มาเริ่มกันเลยนะครับว่าผู้บริหารเนี่ยเราควรจะวิเคราะห์ในมุมมองไหนทางบ้างนะครับ ในหัวข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ครับ การที่เราจะดูวิสัยทัศน์นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็จะพอรู้ครับว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยที่มีต่อมุมมองบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากให้บริษัทเนี่ยเติบโตไปในทางไหนบ้างผ่านทางบทสัมภาษณ์ หรือว่าผ่านทาง 56-1 หรือว่ารายงานประจำปีอะไรต่างๆนะครับ ดูว่าผู้บริหารเนี่ยมี passion มากแค่ไหนนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับ หากผู้บริหารหากหุ้นตัวนั้นเนี่ยผู้บริหารที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยยังคงบริหารอยู่ยังอยู่ในตำแหน่งผู้นำอยู่นะครับหุ้นตัวนั้นเนี่ยก็ยังจะมีโอกาสสูงอยู่ครับที่ผู้บริหารยังมี passion นำพาหุ้นที่ไปในแนวทางการเติบโตนะครับหรือว่าดูในเรื่องของ อายุของบริษัทก็ได้ครับว่าบริษัทนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงไหนครับถ้าบริษัทเนี่ยเพิ่งเกิดหรือว่ากำลังเติบโตเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มสูงครับที่ผู้บริหารเนี่ยจะเอาใจส่วนใหญ่เอา passion ส่วนใหญ่มาทุ่มให้กับบริษัทครับเพราะว่าบริษัทเขายังเล็กอยู่ไงเขายังต้องสร้างให้มันเติบโตอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆจะเป็นเรื่องเทาๆครับก็คือเอาง่ายก็คือว่าถ้าเกิดผู้บริหารเนี่ยยังมีผลประโยชน์หรือว่ายังมีความหวังอยู่ที่จะทำเงินได้ที่จะเติบโตได้จากตัวบริษัทที่เขาทำเนี่ยก็ยังมีโอกาสสูงอยู่ที่ผู้บริหารเนี่ยจะพยายามทุ่มเททุกอย่างให้กับบริษัทนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่ามัน มีธรรมาภิบาลหรือว่าความสุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมเกี่ยวข้องด้วยครับแต่ว่าเราสามารถดูได้ยากครับตรวจสอบยากมากว่าความสุจริตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของใจใช่ไหมครับมันไม่ค่อยเห็นผลเนี่ยแต่ว่าด้วยเรื่องเม็ดเงินเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดกว่าดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะเน้นในแง่มุมนี้มากกว่าเพราะว่ามันสามารถตรวจสอบได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผม ส่วนที่2ที่เราจะมาดูก็คือในเรื่องของความสามารถหรือว่า skill ครับ skill ก็คือความสามารถของผู้บริหารว่า มีความสามารถในการนำพาบริษัทเนี่ยในการวางนโยบายให้บริษัทเนี่ยสามารถแข่งขันแล้วก็แย่งลูกค้าบริษัทอื่นหรือว่าแย่งลูกค้าจากตลาดที่บริษัทกำลังดำเนินงานอยู่เนี่ยเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนจะส่งผลมาถึงการเติบโตได้ในช่วงเวลาต่อไปนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องดูครับว่าทางผู้บริหารเนี่ย เป็นผู้บริหารแบบไหนในบริษัท อย่างแรกก็คือผู้บริหารที่จ้างมานะครับ อันนี้ดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดเป็นผู้บริหารที่จ้างมาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงว่า สมมุติว่ามันทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมครับ สมมติหมดเวลา 8 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย ผู้บริหารที่จ้างวานมาหรือว่าแบบมารับตำแหน่งครับ เป็นผู้บริหารจากภายนอกเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะวางแล้ว พอหมดเวลาทำงานปุ๊บ ก็วางงานตรงหน้าแล้ว แล้วก็กลับไปอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะครับ เทียบกับอีกแบบนะครับ เทียบกับอีกแบบที่บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นสืบทอดมาจากครอบครัว หรือว่าผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ผู้บริหารประเภทนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับว่า หลังจากที่ปิดงานลงและจบงานลงและเขาเนี่ยจะเอาเรื่องราวของบริษัทเนี่ยกลับไปคิดด้วย คือเรื่องราวของบริษัทเนี่ยอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นกิจการที่สืบทอดมากิจการที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมานะครับ ค่อนข้างจะส่งผลกับชีวิตเขามากกว่าบริษัทอื่นที่มาจ้างเขามาบริหาร อันนี้เป็นเรื่องราวของemotional หรือว่าเรื่องราวของอารมณ์นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกบริษัทมันจะเป็นแบบนี้ หรือว่าผู้บริหารประเภทนี้จะเป็นแบบนี้แบบเดียวกันหมดทุกคนนะครับ แต่ว่า เราสามารถจะพอดูคร่าวๆได้ครับว่า โครงสร้างการบริหารแบบนี้กับโครงสร้างการบริหารแบบครอบครัวเนี่ยแบบครอบครัวเนี่ยมีโอกาสมากกว่าที่ผู้บริหารเนี่ยเขาอาจจะทุ่มเทให้กับทางบริษัทมากกว่า แล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองเนี่ยนำทางบริษัทเนี่ยด้วยความตั้งใจที่มากกว่าก็เป็นไปได้ครับ ส่วนข้อมูลต่อมาก็คือ ผู้บริหารที่มาบริหารบริษัทแนวนั้นเนี่ยจบสายไหนมานะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณจะลงทุนในหุ้นอสังหาเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเรียนจบในสาขาที่เกี่ยวข้องมาหรือเปล่า เรียนจบจากสายวิศวะ เรียนจบจากสถาปัตย์หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะมองพื้นฐานของกิจการนั้นๆออกครับ ถ้าเทียบกับผู้บริหารที่จบมาแนวไฟแนนซ์เลยเนี่ย คือวิธีการทำการตลาดอะไรยังไงต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้ในช่วงตลาดดีถูกไหมครับ แต่หุ้นอสังหาเนี่ยมันจะเป็นวัฏจักรครับ มันจะมีช่วงที่ขายดีกับช่วงที่ขายไม่ดีนะครับ ในช่วงที่ขายไม่ดีเนี่ยผู้บริหารที่จบมาจากทางวิศวะหรือว่าสถาปัตย์เนี่ยอาจจะมีองค์ความรู้ครับที่สามารถนำมาใช้ในการลดต้นทุนลด process ลดกระบวนการทำงานทางด้านการก่อสร้างทำให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในช่วงเวลาที่ตลาดไม่ดี อันนี้ก็จะส่งผลให้กับการผลประกอบการของบริษัทได้เช่นกันนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับก็คือนอกจากความสามารถในการทำให้บริษัทเติบโตแล้วเนี่ยความทุ่มเทแล้วเนี่ยรวมถึงสาขาที่เรียนจบมาเป็นแหล่งอ้างอิงว่าเขาถนัดในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะดูนะครับก็คือความสามารถในการปรับตัวครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะยุคนี้นะครับตั้งแต่สถานการณ์โควิดสถานการณ์ดอกเบี้ยหรือว่าความผันผวนทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย ความสามารถในการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วมากเราสามารถดูได้จากอดีตต่างๆของบริษัทที่ผ่านมาครับว่า เขาปรับตัวผ่านวิกฤตมาได้หรือเปล่าช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยบริษัทนั้นๆที่เรากำลังลงทุนเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ไหมยังมีผลประกอบการที่เป็นกำไรหรือเปล่าหรือว่าผลประกอบการเนี่ยจำเป็นจะต้องขาดทุนแต่ว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีวิธีแก้ไขผู้บริหารคนนั้นเนี่ยมีแนวคิดมีนโยบายในวิธีแก้ไขในการหารายได้จากทางอื่นเข้ามาจุนเจือบริษัทในช่วงที่ธุรกิจเดิมเขาเนี่ยทำรายได้ทำกำไรไม่ได้หรือเปล่าอันเนี้ยต้องมาดูย้อนหลังนะครับว่าบริษัทเนี่ยมีวิธีการดำเนินงานอะไรต่างๆมายังไงเพื่อดูความสามารถของผู้บริหารนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อไปครับเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมให้คำจำกัดความคร่าวๆว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ร่วมครับ คือหุ้นที่เราถือนะครับ เราควรจะดูครับว่าผู้บริหารหรือว่าผู้นำของบริษัทนั้นเนี่ย ถือหุ้นของบริษัทนั้นๆเนี่ยในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนได้ส่วนเสียครับเหมือนกับว่าความมั่งคั่งของเขาเนี่ยอยู่ในบริษัทหรือเปล่านะครับ ผู้บริหาร A ถือหุ้นบริษัทครึ่งหนึ่งเลย 50% นะครับความมั่งคั่งของเขาอยู่กับบริษัทเนี้ยเป็นจำนวน 50% จาก จำนวนทั้งหมดของบริษัทนะครับเทียบกับผู้บริหารอีกคนหนึ่งที่ถือหุ้นเพียงแค่ 10% ในบริษัทมีความส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทเพียงแค่1ใน10เท่านั้น คิดว่าผู้บริหารคนไหนอาจน่าจะทุ่มเทให้กับบริษัทมากกว่านะครับ เห็นคร่าวๆตรงนี้อาจจะเป็นบริษัทแรกใช่ไหมครับซึ่งมันก็ถูกต้องในระดับหนึ่งครับว่า ยิ่งผู้บริหารเนี่ยถือหุ้นในบริษัทนั้นมากเท่าไหร่เนี่ย มีโอกาสมากที่เขาจะทุ่มเท เพราะว่าเงินหลักๆของเขาเนี่ยก็อยู่ในบริษัทนี้ แล้วก็มีความโอกาสอย่างมากที่เขาจะใส่ใจในเรื่องเงินปันผล เพราะว่าเงินปันผลออกมาเนี่ยมันก็เขาเองก็ได้ปันผลเหมือนกันจากหุ้นที่เขาถืออยู่นะครับ อันนี้คือข้อแรก แต่ว่าอีกข้อหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะลืมคำนึงถึงเนี่ยก็คือเรื่อง wealth ทั้งหมด wealth จริง ๆ ของตัวผู้บริหารครับ ผู้บริหารบริษัท A ที่ถือหุ้น 50%เนี่ย จริงๆเนี่ยหุ้น 50%เนี่ยอาจจะเป็นมูลค่าเพียงแค่ 10 ล้านเท่านั้น สมมตินะอาจจะเพียงแค่ 10 ล้านเท่านั้น แต่ทรัพย์สินของเขาจริงๆเนี่ยมีเป็น100 ล้านครับ แสดงว่าบริษัท A เนี่ยเป็นทรัพย์สินจริง ๆ ในชีวิตเขาเนี่ยเพียงแค่1ใน 10 เท่านั้นเอง อันนี้เป็นกรณีสมมุตินะครับ เทียบกับบริษัท B ซึ่งถือแม้ว่าผู้บริหารของบริษัท B จะถือหุ้นเพียงแค่ 10%ของทั้งบริษัทเท่านั้น แต่ว่า 10%ที่เขาถือเนี่ยเป็นเงินมูลค่า100 ล้านครับ แล้วเวลจริง ๆ ของเขาทั้งหมดเนี่ย ก็มี100 ล้านครับ แปลว่าทั้งเนื้อทั้งตัวของเขาเนี่ยอยู่ในบริษัทนี้ พอเห็นข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะพอสรุปเลยได้เลยว่าผู้บริหารของบริษัท B เนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียกับเราที่เป็นคนถือหุ้นบริษัท B มากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งในประเด็นที่2เนี่ย เราต้องไปสืบค้นต่อครับ ซึ่งผมก็บอกตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่ยากครับ และผมก็ไม่สามารถทำได้กับผู้บริหารทุกคนครับ เพราะว่าแนวทางหรือว่าประวัติหรือว่าการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะของผู้บริหารเกี่ยวกับความมั่งคั่งเนี่ยก็หาได้ค่อนข้างยาก แต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับในประเด็นนี้นะครับผม ส่วนข้อที่4นะครับเป็นเรื่องราวของธรรมาภิบาลหรือว่าความสุจริตครับอย่างที่ผมบอกครับว่ามันตรวจสอบดูได้ค่อนข้างจะยากมากนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นวิธีที่ผมใช้หรือวิธีที่รุ่นพี่หลายๆคนแนะนำเนี่ยง่ายๆเลยครับก็เอาชื่อผู้บริหารเนี่ยไปพิมพ์ใน Google เลยนะครับดูประวัติย้อนหลังอะไรต่างๆครับซึ่งส่วนใหญ่ถ้า Google มันเด้งขึ้นมา <laughs> มันมักจะเป็นเรื่องไม่ดีครับ มันก็เป็นการสกรีนให้เราระดับหนึ่งนะก็เป็นข้อดีของโลกทุกวันนี้ครับที่มีโซเชียลเพราะว่าเวลาเรื่องไม่ดีเนี่ยคนมันจะรีบมาโพสต์แล้วก็น่าดังเร็วกว่าเรื่องที่มันดีนะครับการเอาผู้บริหารมา search คร่าวๆใน Google เนี่ยก็สามารถจะพอช่วยได้ครับแต่อย่าลืมนะต้องดูแหล่งที่มาด้วยนะครับว่าคนที่ลงบทความนั้นสำนักข่าวที่ลงบทความนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากมายแค่ไหนนี่ก็เป็นการกรองเบื้องต้นนะครับนอกจากนี้นะครับการดูสัมภาษณ์ของผู้บริหารในรายการต่างๆนะครับการดู Opportunity Day นะครับก็ทำให้เราเนี่ยพอจะรับรู้ตัวตนของผู้บริหารได้นะครับคือมันไม่จำเป็นนะว่าต้องดูสัมภาษณ์ผู้บริหารคนนั้นๆเนี่ยเกี่ยวกับในเชิงธุรกิจในเชิงกลยุทธ์อะไรต่างๆที่ดูซีเรียสดูส่งผลกับผลประกอบการนะครับ บางรายการเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาก็ไปออกในแนวทางของสัมภาษณ์ไลฟ์สไตล์สัมภาษณ์วิธีคิดสัมภาษณ์เรื่องราวกว่าจะมาประสบความสำเร็จอันเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลที่เราได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการดูผู้บริหารนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันดีกว่า2แบบแรกนะครับก็คือการ CV หรือว่า Company Visit ครับ การที่เราไป company visit ก็เหมือนกับการไปเยี่ยมชมบริษัทนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีหลายสถาบันหลายสมาคมต่างๆนะครับ ที่ให้โอกาสนักลงทุนทั่วไปแบบพวกเราเนี่ยได้เข้าไปใน company visit บริษัท จะได้พบเจอกับผู้บริหารจริงๆ สัมผัสตัวตนเป็นๆของเขาจริงๆ อันเนี้ยก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งครับว่าผู้บริหารเนี่ยเขาดูโหงวเฮ้งเป็นยังไงนิสัยใจคอวิธีการพูดเป็นยังไง พอจะเอามาวิเคราะห์ต่อได้นะครับผม อันนี้คือในส่วนของผู้บริหารในเรื่องธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราสามารถจะพอเช็คธรรมาภิบาลได้ก็คือเรื่องของงบการเงินครับ งบการเงินเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 งบนะครับ ก็คืองบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะทางการเงิน แล้วก็งบกระแสเงินสดครับ เราสามารถ ตรวจดู วิธีการดำเนินการทางการเงินแปลกๆเนี่ยได้ผ่านทางงบกระแสเงินสดครับ ซึ่งผมก็บอกตามตรงว่างบกระแสเงินสดเนี่ยเป็นงบที่ค่อนข้างจะดูยากที่สุดในทั้ง 3 งบครับ แต่ถ้าเกิดเราดูบ่อยๆ เราดู case study บ่อยๆ หรือว่าเราติดตามช่องทางหรือว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้มันมีคลิปหลายช่องนะครับที่ นำเสนอเรื่องราวของงบการเงินที่มันดูแปลกๆ ที่เราสามารถตรวจจับได้ก่อน ที่มันจะเป็นคดีจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายช่องนะครับ สามารถไป search ตามดูได้นะครับ คือพิมพ์ใน YouTube เนี่ยยังไงมันก็ขึ้นให้คุณดูอยู่แล้วครับนะครับผมก็สามารถศึกษาจากตรงนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของทางด้านงบกระแสเงินสดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือ จดหมายตอนแรกครับ จดหมายจากนักวิเคราะห์หมายเหตุผู้วิเคราะห์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าผู้วิเคราะห์เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ถ้างบการเงินมันถูกต้องเนี่ย จดหมายตัวแรกเนี่ยเขาจะลงว่าไม่มีเงื่อนไข ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรแปลกๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อนนะครับ ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาด หรือว่าถ้ายิ่งมันเขียนยาวๆ ยิ่งมันเขียนหลายๆหน้าเนี่ย ยิ่งต้องระแวงนะครับ ว่าส่วนนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้เราพลาดได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอเช็คโพยแป๊บนึงนะว่ามีอะไรตกหล่นไปหรือเปล่า โอเค ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ครับ ในเรื่องราวของผู้บริหารนะครับ ผมจะสรุปภาพรวมคร่าวๆว่าอย่างนี้นะครับ คือบริษัทเนี่ย บางทีเนี่ย พอถึงช่วงอายุหนึ่งพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ บางทีบริษัทอาจจะทำธุรกิจเดิมมันเนี่ย แต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ ตามอุตสาหกรรม ตามระยะเวลาตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวทางผู้บริหารเองเนี่ย ทางด้านความสามารถเอง ทางด้านวิสัยทัศน์เอง ก็ต้องคอยเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตามสถานการณ์ แต่สิ่งหนึ่งครับ ที่คนมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนเลยก็คือนิสัยครับ คือถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนขี้โกงอยู่แล้วอ่ะ มันยากมากครับ ที่เขาจะกลับตัวมาเป็นคนดี ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าผู้บริหารคนนี้เป็นคนดีอยู่แล้ว ก็อาจจะมีโอกาสนะ ที่ความโลภอาจจะเข้ามาได้ แต่ว่าเขาเนี่ย พื้นฐานเขาเป็นคนดีเขาเป็นนิสัยดีไงแปลว่าก็ยังมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนดีตลอดต่อเนื่องมากกว่าคนแบบแรกที่เป็นคนขี้โกง นะครับ ดังนั้นเนี่ย การวิเคราะห์ผู้บริหารนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งชำนาญเท่าไหร่ยิ่งวิเคราะห์เท่าไหร่เนี่ย ยิ่งเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเราเท่านั้นครับว่าการดูคนนะครับ มันไม่ได้ดูยาก เท่ามันไม่ได้ดูยากเหมือนที่เราคิดเอาไว้ตอนแรกครับ คือถ้าคุณดูบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะพอรู้ครับ คุณจะพอมีเซนส์คือผมเนี่ยยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะ แต่ว่านักลงทุนรุ่นพี่หลายๆคนเซียนหลายๆคนเนี่ย ที่ผมติดตามข่าวที่ผมสัมภาษณ์เนี่ย บางคนเนี่ยเขามีญาณรู้ล่วงหน้าก่อนจริงๆนะ บางคนแค่คุยกับผู้บริหารแล้วก็ได้ยินอะไรแปลกๆเนี่ย ประสบการณ์ของเขามันจะบอกครับว่า เอ้ย แปลกๆแปลกๆไม่ควรจะไว้ใจ ซึ่งเคสแบบนี้ก็มีมาบ่อยครับ และก็แน่นอนครับ เขาก็เอามาแชร์ให้พวกเราได้ฟังได้อ่านกัน ถ้าเพื่อนๆเสิร์ชหามันเจออยู่แล้วครับ มีนักลงทุนหลายท่านเลยครับ ที่มาเล่าประสบการณ์อะไรแบบนี้ให้ฟัง ก็เป็นประโยชน์ต่อพวกเรานักลงทุนหน้าใหม่ หรือว่านักลงทุนทั่วไป นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนักลงทุนเนี่ยมีอะไรจะมาเพิ่มเติม หรือว่ามีอะไรที่มันไม่เห็นด้วย มีอะไรอยากจะเสนอแนะน้องๆ หรือแม้กระทั่งตัวผมก็ตามนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะครับ น้องๆนักลงทุนหน้าใหม่หรือว่านักลงทุนท่านอื่นๆเนี่ยจะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้พัฒนาสังคมการลงทุนของเราให้มีความรู้กันมากขึ้นนะครับผม ถ้าชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะฮะอัลกอริทึมที่จะเลยคลิปดีไปให้กับสนใจต่อไปนะครับพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ได้ไหมนะครับ เรียกผม